Bravo! เย้ เย้
น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนี่แหละฮะ
อ่าผู้หลักผู้ใหญ
อ่าน่าจะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย
รุ่นใหญ่หน่อยครับเหมือนจะเป็นแบบว่าเคยเคยร้องเพลงสมัยหนุ่มๆมาด้วย
่ อ๋อ
อ่าเป็นแบบในคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมาก่อน
อ๋อ
เขาอยู่มาหลายวงดนตรีมากนึกดีๆว่ายุคนั้นน่ะมีวงไหนที่ดังมาก
ครับ
แต่ตอนนี้อายุเขาเยอะนิดนึง
เออ
ครับอาตอนนี้อาเริ่มเมื่อยแล้ว
มีหน้าของใครอยู่ในใจไหมครับตอนนี้จากการฟังเสียง
ก็มีแวบๆเข้ามานะฮะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมเคารพเหมือนกันคิดว่าคุณหม่ำ คิดว่าคุณหม่ำ
คิดว่าเป็นพี่หม่ำ
ใช่ครับ
พี่หม่ำสามช่าเรานี่แหละ
คุณบอสของผมนี่
อ่าแล้วมีใครอีกไหม
พี่โหน่ง
อ่าพี่แท่งมาด้วยไหม
ให้เขาพักผ่อนก็ได้ฮะให้เขาพักผ่อนก็ได้ฮะ
เหมือนไม่ชอบ
ทำไมอ่ะทำไมให้พี่
เหมือนไม่ชอบเขา
ทำไมให้พี่เท่งพักผ่อนพี่เท่งเขาไม่ค่อยไหวแล้วเหรอตอนนี้
ช่วงนี้งานงานเยอะฮะ
อ๋องานเยอะ
อ๋องานเยอะการร้องเพลงพี่ก็เคยร้องเพลงร่วมกับเขา
อ่าให้แกพักผ่อน
โอ้เคยด้วย
ลักษณะเลยนะ
ครับ
หัวโล้นอวบๆหน่อยแต่ไม่ใช่คนที่หนูคิด
ปกติเขาไม่ได้ร้องลูกทุ่งเขาเป็นชาวร็อกผมยาว
อืม
เอาสรุปมีผมหรือไม่มีผมฮะ
ก็มีผมสิครับ
ทานน้ำหน่อยไหมฮะ
ครับ
ทานน้ำหน่อยไหมฮะ
ถ้าออกมาพูดเลยก็คงจะไม่เป็นขนาดนี้นะ เนี่ยไม่ได้พูดเลยว่าเขาคอคือแหง
อ๋อคอแห้ง
คอแห้ง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ก็มารายการร้องข้ามกำแพงไง
อ่า
หมายถึง
อ่า
หมายถึงอาชีพหลักๆตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
หลายอย่างครับ
แล้วปกติเวลาไปเที่ยวนี่ชอบไปเที่ยวโซนเหนือเหนือไหมฮะ
โอ้ไม่ครับ ผมอยู่รัชดาใกล้ๆครับ
อ๋อไปรัชดาใกล้ๆอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็เท่ากับพ่อคุณแหละครับ
อ๋อ
ก็เท่ากับพ่อคุณแหละครับ
อ๋อ
อายุราวๆพ่อของคุณครับผม
อ๋อวันนี้ว่างเหรอฮะเลยเลยมามาร้องได้
ต้องใช้คำว่าเดือดร้อนเลยนะครับ
คุณเคยอยู่วงดนตรีมาก่อนใช่ไหมฮะ
อยู่หลายวงครับ
วงกลมไหมฮะ
วงกลม
อ่ะ
วงกลมไหมฮะ
วงกลม
อ่ะ
ไปเล่นที่อื่นไปผมจะทำงาน ไปเล่นที่อื่นไปผมจะทำงาน
แล้วช่วงนี้เวลาเรามองวิวทิวทัศน์ข้างนอกเนี่ยเรามองชัดขึ้นไหมฮะเราแบบ
ก็ชัดดีครับผมไม่ใช่คนตาบอดนี่ครับ
อ๋อ
เออ สายตายังดีอยู่สายตายังดีอยู่
สายตายังดีอ๋อไม่ได้ใส่แว่นแล้วเราเคยหมดเงินสี่ล้านไปกับอะไรบ้างฮะ
น่าจะเป็นเรื่องผู้หญิง
เอาไปส่งเสีย
ไม่ฮะเรื่องลูกสาวครับเรื่องหลานสาว
อ๋อให้ลูกสาว
หลานสาวผม
หลานสาวพวกนี้นะก็คือรักครอบครัว
ครับ
สมัยหนุ่มๆเป็นงี้ไหมฮะ
ก็รักทุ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 กวันแหละรักก็หนุ่มๆอายุมากก็รักหมดแหละ
เมื่อกี้จะบอกจะรัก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 ทุกคนนั่นแหละ เมื่อกี้จะบอกจะรัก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 ทุกคนนั่นแหละ
ก็รักทุกครอบครัวครับผม
เออพูดมาขนาดนี้ผมก็ตอบเลยดีกว่าผมว่า
ไม่ผมผมพูดให้แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเผื่อผมตอบผิดไงฮะ
ผมไม่รู้นะ
ที่บ้านมีโต๊ะสนุกไหมครับ
ส่วนใหม่จะเป็นไม้กอล์ฟครับตีกอล์ฟ
นี่
โอ้โห วงสวยวง
วงสวิงสวยม
เฮ้ย
สวยมาก
สวยนักธุรกิจก็งี้แหละ
าก
ติดแคดดี้ครับ
ติดแคดดี้
บางที่ก็สองพันหกบางที่ก็สองพันห้าบางที่ก็พันแปด
อ๋อเป็นระยะหลา
แม่มึงรู้นะ
อ่าอ่าอ่าเหมือนเลย เหมือนเลย
โอ้ย
เหมือนเขาอยากจะพูดอะไร
ไม่ไหวจริง
เหนื่อยง่ายช่วงนี้เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายช่วงนี้
เออ
จริงๆเท่าที่แบบว่าคำทงคำถามเนี่ยคือจริงๆยังเหมือนว่าในใจไลอัน
ครับ
ใช
น่ะคือเหมือนว่ามุ่งเป้าเหมือนกันนะ
่ ถู
ใช่
ก
เหมือนว่ามุ่งไปนิดนึง
มุ่งมุ่งเลย
เออ
ยังไม่มีชื่อเขาออกมาเลย
ถ้างั้นผมให้สามคนนี้บอกชื่อเลยไหม
ได้เลยครับพี่
พี่เสกค่ะ
พี่เสก
พี่เสกโลโซ
โลโซครับ
พี่เสก
พี่นุ้ยเชิญยิ้มครับ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มครับพี่หยองครับ
พี่อรชรครับ
พี่อรชรครับฟันธงว่านักร้องหลังกำแพงคือ
บอสหม่ำครับ
แปลว่ายังไม่เชื่อใครในนี้ใช่ไหม
ไม่เชื่อเลยฮะไม่เชื่อเลยฮะ
ฟันธงแล้วว่าหลังกำแพงคือ
บอสหม่ำครับ
พี่หม่ำนะครับมาดูว่าจะวินหรือจะเฟลครับจะพร้อมแล้วเพลงมา
ทำไมอะ
โธ่เอ็นดู
ทำไม ทำไมอะ